อ่ะครับผมก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา ตกกระสูบกันนะครับ ก็ไปซ้ำหมายเดิมนะครับผม ก็เป็นหมายที่ผมได้กระสูบใหญ่ไป รอบที่แล้วนะครับ แล้วก็มี คันใหม่ <coughs> ผมสั่งคันจีนมานะครับ คัน ห้าศูนย์สองนะครับ หรือว่า ห้าฟุตสองนะครับ ห้าฟุตสองตัวนี้ นะครับ เป็นซองแข็งๆมาเลย ห้าฟุตสอง คันจีนนะครับ นี่ Sheng He นะครับ Sheng He เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ อันนี้เป็นท่อนปลายนะครับ ย้อนแสงเลยเนี่ย อันนี้เป็นท่อนปลายก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูท่อน ท่อนโคนมันนะครับ เป็นคันสองท่อนนะครับ ซึ่ง ตัวด้ามเนี่ยทำมา ดีมากเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ ตัวด้าม แล้วก็มีโลโก้ โลโก้ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เขียนว่า Sheng He แล้วก็ จะพันลาย X Cross มาถึงไกด์ตัวแรกนะครับ แล้วก็เป็นต่อสองท่อน คันห้าฟุตสองนะครับ คัน stream สั้นๆนะครับ สวยดีแต่เสียอย่างเดียวนะครับ เนี่ย เสียตรงที่เอ่อ เวลาเราต่อคันเนี่ย นี่นะครับ มันเข้าไม่สุดนะ มันเข้าแค่นี้เอง นะครับผม เข้าลึกอยู่ แต่ว่าเข้าไม่สุด เดี๋ยวเราจะไป test คันกันนะครับ ว่า action คันจะเป็นยังไงนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะครับผม เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> แล้วก็จะได้เปลี่ยนรอกด้วย เพราะว่า รอกยังใช้เป็นตัวเดิมอยู่นะครับ รอกใหม่กำลังสั่งยังไม่มาเลยนะครับ รอกเราจะใช้เป็นเอ่อ ตัวเก่านะครับ ก็ตัดเอา สายหน้า กับกิฟมา มาเดี๋ยวมาเทสกันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งขีดห้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะยาวกว่า เดี๋ยวมาลองเล่นคันเล็กๆดูนะครับ ว่ามัน มันจะตีเหยื่อออกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นสตาร์ดิกเบอร์พันนะครับ สตาร์ดิก ซี เอ โฟร์ เบอร์พัน น้ำหนักเบานะครับ หนึ่งร้อยหกสิบกรัม มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โหว่าจะตกปลา มีตะลุงคนหนึ่ง มาเดินผ่าน้ำอยู่ตรงเนี้ย ปลา ตกใจหมดแล้วมั่งเนี่ย มาเดินอะไรตอนนี้ ผมมาทีแรกนี่คนยัง ไม่มีเลยนะครับ แกเดินมาแกก็เดินผ่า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 เลย เรียบร้อยแล้วปลา เดี๋ยวต้องรอให้มันเงียบก่อน ให้แกหนีก่อน แล้วค่อยลงไปตกนะครับ ลองดูซิคันเล็กๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ จะใช้ดีไหม ผมซื้อมาอ่า หกร้อย หกร้อยสี่บาทนะครับ หกร้อยสี่บาทรวมค่าส่ง เดี๋ยวเรามาดูกัน แอคชั่น action จะเป็นยังไง ต่อสายกันแป๊บนึง โอเคเรียบร้อย เหยื่อก็ใช้เป็นตัวเดิมนะครับ ตัวหมานตัวหมานตัวนี้เลย ตัวหมาน เรามาดูกัน action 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 กับ sense sense คัน จะพอใช้ได้ไหมนะครับ เป็นคันสั้นๆนะ จะใช้ดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไป เดี๋ยวเราลงไปดูกัน action คันมันจะผ่านไหม เสียอย่างเดียวนะครับ ตรงเนี้ย มันเข้าไม่สุดนะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เวลาเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะได้ขยับเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ มันจะไม่หลวมง่ายเนาะ ก็ มาดูกัน จะมีปลาหรือเปล่าอุ้ย ความรู้สึกแบบ มันเบานะครับ ตีเหยื่อแบบยังไม่ถนัดเลยนะครับ คันมันสั้นนะครับ น้ำวันนี้น้ำน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ ส่งเหยื่อก็ พอประมาณนะครับ ก็ถือว่าได้ไกลอยู่ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ คันสั้นแบบ ก็คัน stream เนาะก็ประมาณนี้แหละ ถือ ไปหมายรกๆในป่าในอะไรก็ จับง่ายนะครับ แต่ต้องมาดูกันวันนี้จะมีปลาหรือเปล่า วันนี้ถ้าไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามารีวิวคันกันเนาะ ก็ประมาณนี้ จับรอก จับคู่กับ รอกสตาร์ดิกนะครับ อาจจะเลอะๆหน่อยนะรอกนะ ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ น้ำน้อยนะครับวันนี้ แต่ไม่รู้ปลาจะเป็นยังไงเนาะ ก็เซ้นคัน เซ้นคันก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็สมราคามันนั่นแหละนะครับผม หกร้อยเอง กับราคาแค่นี้ กับ คันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ สำหรับใครที่ชอบ ซื้อของจีนของอะไรมาเล่นแบบ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก หกร้อยถือว่าคุ้มอยู่คุ้มอยู่ นะขออนุญาตแกะนี่ทิ้งเลยแล้วกัน มันจะได้ดำ พอมันดำแล้วมันก็จะสวย ความชอบส่วนตัวนะครับ คนอื่นไม่รู้เหมือนกัน เมื่อวานมีปลาตัวหนึ่งนะกัดของผมอ่ะกัดแรงมาก กัดจนเบ็ดหักอ่ะ อุ้ยโดน โดนเฉยเลยนะครับ น่าจะเป็นกระสูบเล็กนะ เดี๋ยวผมจะลากสวนน้ำขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ กระสูบเล็กนะครับ โดนเฉยเลยก็ดี ลากสวนน้ำขึ้นมาเลยนะครับ ผมว่ามันต้องเป็นกระสูบขีดตัวเมื่อวานแน่ๆเลย กระสูบขีดที่ผมทำหลุดไปเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานผมทำเนี่ย ทำหลุดมืออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะปล่อยมันด้านบนนะ ปล่อยมันด้านบน เมื่อวานผมทำหลุดมือแล้วมันก็ไหลลงไปตรงนี้ เดี๋ยวเราจะปล่อยมัน ผมว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกัน น่าจะเป็นตัวเดียวกับที่ผมทำหลุดไปเมื่อวาน ปล่อยนะครับ ไป ทวนน้ำขึ้นไปได้ไหม ไป ไปแล้วนะครับ ให้มันมาหากินอยู่แถวนี้ มันจะได้ตามเพื่อนมันมานะครับ เมื่อวานได้ตัวใหญ่ก็ได้อยู่ตรงๆแถวๆนี้แหละ โดนเฉยเลยนะครับ น่าจะตัวเมื่อวานนี่แหละ ตัวเท่ากันเลย เพราะว่าด้านล่างผมยังไม่เจอกระสูบขีดเลยตั้งแต่ตกมา เพิ่งเห็นตัวนี้แหละที่ผมทำหลุดไปเนี่ยผมก็ ปลาก็ได้ตัวเดียวนะครับ ก็เป็นการรีวิวคันเฉยๆนะครับ เป็นคันจีน Sheng He Sheng He นะครับผม ก็เป็นคัน ห้าฟุตสองนะครับ เวทหนึ่งขีดห้านะครับ ก็ถือว่าเอาไปเล่นหมายที่แบบพื้นที่แคบๆ เป็นหมายเดินตีแบบชิวๆ ก็เล่นปลาเล็กน่าจะสบายนะครับ ก็คันมันก็สวยดีนะครับ ก็ไม่ได้ทำมาขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากนัก ก็แต่เสียอย่างเสียอยู่สองอย่างที่อาจจะไม่ดีหน่อยก็คือเสียบคันเข้าไม่สุดนะครับ มันก็มีทั้งผลดีผลเสีย ผลเสียมันก็คือมันไม่สวยนะครับ เวลาเสียบเข้า แต่ผลดีคือเวลาเราใช้ไปนานๆนะถ้ามันหลวมมันก็จะเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะไม่หลวมง่ายนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่มันไม่ค่อยเท่าไหร่ก็คือเซนส์คันนะครับ เซนส์คันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็อย่างว่านะครับ สมราคามัน หกร้อยสี่ บาทรวมค่าส่งนะครับ ผมสั่งมาจากใน Lazada นะครับผม รอของอยู่ สิบ วันนะ รอบนี้รอไม่นานนะครับ เป็นคันจากจีน รอไม่นาน ประมาณ สิบ วันนะครับ ที่ผมรอ ก็ถือว่าโอเค ก็รับได้นะครับ ก็สำหรับคนงบน้อยๆก็น่าจะดีนะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็รายละเอียดคันมันไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็มีแค่นี้ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ